สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราอยู่กับ FORD XLT 2017 อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้แต่ใส่ ANDROID นะครับ ตรงรุ่นนะครับผม FORD XLT นะครับ 10.1 นิ้วนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เราจะทำการ test หลาย ๆ อย่างให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็กล้องกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ระบบ control แอร์ครับ เห็นไหมฮะ แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าผมจะกลับไปที่หน้า control แอร์ก็ได้นะครับ ไปปิดแอร์เองก็ได้นะครับ เปิดแอร์นะครับ แล้วก็ปรับชุดที่เหลืออยู่นะครับ เช่นบางทีหนาวไปนะครับ เราก็ ปิด AC Air ไปก็ได้ AC Air ตรงนี้นะครับ กดเปิด AC Air เห็นไหมฮะ ก็ทำได้หลายอย่างนะครับผม เปิดระบบบนอากาศอะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้ รุ่นนี้นะครับ พิเศษก็คือ รุ่นใหม่จะมี interface ก็คือหน้าเมนู 2 แบบ อันนี้จะเป็นหน้าเมนูใช้อย่างง่ายนะครับ แปลว่าเราสามารถเปิด DVD เปิดอะไรเงี้ยนะครับ โดยที่มันไม่เกี่ยวกับพวกระบบที่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเป็นการเขาเรียกใช้อย่างง่ายนะครับสำหรับท่านที่อาจจะแบบยังไม่คุ้นชินเรื่อง ANDROID นะครับ แล้วก็มี interface ในส่วนของ ANDROID อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว ANDROID เนี่ยเดี๋ยวผมบอกคร่าวๆนะครับ ขอแยกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแยกไปในส่วนที่มันไม่ออฟไลน์ก่อน ไม่ออฟไลน์ก็คือ ไม่ออนไลน์โทษทีนะครับ ไม่ออนไลน์ก็คือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตเล่นอะไรได้บ้าง เอางี้ดีกว่านะครับ เราลงโปรแกรม เมนูไทยให้นะครับ จะเป็นของ iGo นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สั่งได้เลยครับ สมมุติว่าเราไป ไหนก็ได้สักที่หนึ่งนะฮะ มันจะเป็น กรุงเทพก็ได้ครับ ท่านนี้อยู่กรุงเทพนะครับ อยู่สมุทรปราการนะครับ เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกนะครับ นี่สอนอย่างง่ายนะครับ ช้อปปิ้งนะครับ shopping center นะครับถ้าผมเบาแอร์นะ เดี๋ยวเสียงมันดังนะครับ เนี่ยทุกครั้งที่เราเบาแอร์ก็จะมีสลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะกดข้างล่างเหมือนเดิมก็ได้ครับ แต่เพียงแต่ว่าเมนูจะแสดงระบบให้ดูบิ๊กซีธนบุรี ไม่รู้ฮะที่ไหนก็ได้ ผมก็แสดงให้ดูนะครับว่าวิธีการนำทางประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ออฟไลน์นะครับ โอเค ผมยกเลิกก่อนนะครับ วิธีการยกเลิกทำไงครับ ที่นี่ก็ได้นะครับ กดยกเลิกปั๊บ แบบนี้นะครับ ปิดลงไปนะครับ ออฟไลน์อย่างเรื่องของการดูหนังนะครับ ตัวนี้ CD เดี๋ยวผม test ให้ดูเป็น DVD นะฮะ ตัวนี้ก็มีฮาร์ดดิสก์นะครับ อ่านหนังได้นะครับ
สูญเสียสัญญาณ GPS
ปล่อยมาครับ ตอนนี้เราจอดอยู่ไม่โล่งเท่าไหร่นะครับปึ๊บ ตัวนี้เป็นไฟล์ MKV นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ เป็น Full HD แบบนี้นะครับ ผ่าน Hard Disk External นะครับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับ การนำไฟล์พวกนี้มาเล่นก็ค่อนข้างจะครบ ประมาณนี้นะครับ จะเล่นผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้ หรือว่าจะเล่นผ่าน MX Player ก็ได้นะครับ พอๆกันนะครับ ถ้าท่านไม่มีเพลงนะครับ เปิดเพลงก็ได้นะครับ ผ่านไอคอนตัวนี้นะครับ ใส่พอร์ต USB ที่เราให้ไปนะครับ FM นะครับ
โทรศัพท์ตามเบอร์ที่คุณผู้ฟังขอฟังเพลงหรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในสปอตโฆษณา
ใช้ควบคุมได้หมดนะครับ ในส่วนของบลูทูธนะครับ ก็คือต่อบลูทูธได้นะครับ ไร้สาย อันนี้ก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ออฟไลน์ DVD USB Bluetooth นะครับ ส่วนออนไลน์นะครับ ก็จะมีเรื่องของYouTube เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ เราก็ต่อ Hotspot กับมือถือไปนะครับ มือถืออยู่ด้านบนนี้นะฮะ ผมเล่นเพลงนี้นะครับ เสียงที่เปิด FM เมื่อกี้จะตัดเลยนะฮะ ดังเบาพวงมาลัยได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาระบบสายไฟไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เปิด YouTube ขึ้นมาสดๆเลยนะครับ เรายังสามารถที่จะ สั่งเสียงได้นะครับ ชินจางจอมแก่น นี่ฮะ เห็นไหมฮะ มาแล้วนะครับ ท่านก็ไม่ต้องไปพิมพ์ให้มันเสียเวลานะครับผม บางทีอยู่ในรถมันไม่ง่ายเหมือนอยู่นั่งอยู่ในบ้านแล้วพิมพ์ใน YouTube นะครับ เหมือนกันนะครับ เราได้แบบนี้แล้ว Google Map เราก็จะได้เหมือนกันนะครับ สั่งเสียงไทยให้ดูนะฮะ ให้เราจะเปิดแบบนี้นะครับ เปิดแบบเริ่มใหม่เลย ไม่เอาแบบเปิดหน้าต่างคาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะช้านิดนึงเพื่อให้ดูว่าโอเคคุณติดตั้งแล้วราคาประมาณขนาดนี้คุณได้งานแบบนี้นะครับผม ก็สั่ง ไปกรุงเทพ นะครับเห็นไหมฮะก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จอก็คำนวณไปนะครับ ที่ตั้งเท่าไหร่นะครับ โอเคนี่ก็เพิ่งเปิดใช้เลยนะฮะเพิ่งเปิดใช้เลยนะครับ ก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Google Map ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราเปิดหลายๆหน้าต่างนะครับ มันจะช้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปิด แอปบ้างนะครับเห็นไหมฮะเปิดเยอะเลยนะฮะ แรมมันก็เข้าใจนะฮะว่าระบบมันเป็น Android นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี การใช้งานของแรมเบื้องหลัง โปรแกรมที่เปิดไว้เบื้องหลังเราไม่ไปปิดมันก็จะเกิดแบบนี้นะครับ โหลด Google Map ก็ได้นะครับ แล้วก็มีแอป JOOX นะครับในการฟังเพลงเราเปิด JOOX ไปก็ได้แล้วก็นำทางไปด้วยก็ได้นะครับ ผมยังไม่ลงทะเบียนให้ลูกค้านะครับ เราก็เล่นแบบ Guest Mode เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมพยายามสังเกตว่าผมพยายามจะเปิด แบบใหม่คือแบบว่าเปิดแบบ จากที่มันไม่เปิดรอนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าโอเคแรมมันขนาดไหนนะครับ ในขณะที่มันวิ่งใหม่นะครับ จะไม่เปิดหน้าต่างรอนะครับ ผมจะพยายามไม่เปิดหน้าต่างรอ จะไม่เหมือน อาจจะลูกค้าอาจจะไปเห็นคลิปอื่นเขาเปิดหน้าต่างรอก็ปล่อยมันนะครับ ปล่อยเขานะฮะก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ระบบนะครับ มันจะมี WiFi MIRROR มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางร้านทำการแก้ไขบางอย่างนะครับทำให้ เรานำภาพ จากฝั่ง iPhone นะครับ อันนี้ก็คือผู้ใช้ฝั่ง iPhone เนี่ยบางทีเขา อยากได้นะครับหน้าจอเนี่ยของ iPhone ขึ้นมาบนนี้เพราะว่าบางทีมัน control ง่ายกว่านะครับ บางคนก็ไม่ถนัด Android นะครับนี่ฮะ ก็เป็นการ Mirror ไปนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่ง YouTube เนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมัน stream ได้เลยนะครับ ซึ่งมันทำให้เราพักหน้าจอได้เลยครับ ผมไว้บนนี้นะฮะจอดำอยู่นะครับ พักหน้าจอนะครับ
ไอ้เล้งร้านทองอีกแล้วเหรอ มาไม่ต้องให้เบอร์ขิงไปเลยนะ
ก็ได้ด้วยนะครับ บนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของท่านนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ได้ออกมานะครับ ค่อนข้างจะ HD นะครับ ยิ่งสักกว่าเราไปเปิดผ่านแอป YouTube ใน Android อีกนะครับ เพราะว่าแอป YouTube ใน Android เนี่ยถูกจำกัดให้เป็น 720 แต่ตัวนี้ขึ้นมาเป็น 1080 เลยนะครับ สังเกตรายละเอียดหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ อยากให้ท่านต้องดูด้วยตาเปล่านะครับ ดูผ่านจอแบบนี้มันก็โอเค มันก็จะดูยากนิดนึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วนนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ลูกค้าที่ต้องการงานติดตั้งแบบนี้นะครับ ระบบเซ็นเซอร์เปิดประตู ถูกข้างนะครับผมถูกข้างเปิดประตูขวานะครับ เรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังทำงานปกติ นะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ระบบแอร์นะครับ ได้แบบนี้นะครับ แต่ติดตั้งมาจากที่อื่นแล้ว แบบไม่ได้อย่างนี้ก็เราก็ไม่รับแก้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับ โอเค ลูกค้าต้องการงานติดตั้งแบบนี้ติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์สวัสดีครับ